มือนั้นพักเก็บมือนี้ อันหูจังสีบ่เบาเจ้าขี่ดอกพี่มันเหว ต้มไข่เนื้อเย็น แถมยังหาเอาแกงชี จนโยงมาถามกับให้คนงานกินแต่แรงทีเจ้าเจ็บทองอายังพาไปทีพอเห็นความดีแต่ตีนอกลา อยาก ให้พาไปทีพอเห็นความดี ดีจังนี้อา
บายบาย เอาเด็กน้อย
โอ้ย
บายบาย ยี่สิบสามนะ
อะไรนะอะไรนะ
หนูยี่สิบสาม
พรุ่งนี้มาไหม
ได้หรือยังค่าตัว
ฮะ อุ้ยดีใจจัง
ทำไม ทำไมไม่มาทำไมไม่มา ค่าตัวสองร้อยได้หรือยัง รักรักก่อนรัก
พรุ่งนี้ไม่มาใช่ไหม ฮะ
เอาพี่คอปเตอร์ไปด้วยหน่อย ไปเลย อ่าเอาเอาไม่ไม่คือคิดหน่อย คิดหน่อย คิดสักนิดหนึ่งหน่อย
เออมึงชวนเกิดลงมา แห้งแหบมึง
ลงมานักรถเพิ่น อยากรถเพิ่นจะแตกลงมา
ไม่เอา
ลุงใหญ่ลุงใหญ่
จะเล่นเกม Free Fire กับน้อง
ไปไปไป ไปไป สวัสดีค่ะ
อะไรมาถ่ายอะไร
เอาให้ถ่ายน้อยค่ะ ไม่เจอกันตั้งหลายวันกว่า
เนี่ย เดี๋ยวเนี่ย
เพื่อนบอกว่าเนี่ย
ว่า
โปรโมชั่น มาสิบจ่ายหนึ่ง ทีนี้
ที่ว่าสิบใจหนึ่ง
มาจะเจ้าผู้เดียวนะ
โอ้ยนอ
เอาคุณเดี๋ยวโอ้ยน้องไว้แค่ข้างกันนิดนึง
ปวดเชียว
เอา
มาสิบจ่ายหนึ่งโรงแรมเพื่อนกันเปิดสิบห้าห้องจ่ายหนึ่งห้อง
เงินน้ำยาก
ให้เจ้าผู้เดียว
กินข่าวครับ
พวกไอ้ดีปันใดดิ
เจ้าไข่กินนี่ไง
เออ
เจ้าบ่าวนั่นได้มาตั้งเงิน หาเงินไปจะออกบุญ
แล้วบอฟาวแล้วบอฟาว
ออกบุญ จะไปรับเหมือนปีแล้วก็ไข่ไอ้เกียน
เออตั้งเงินบ่ไปงานรับเบิดปีบ่ไข่จ้าเกีย
ออกพรรษาสามมือสลักใกล้สิตายแล้ว
เอาขึ้นมาอย่างสัน เป็นน้ำขาวพรรษาบอหรือไดบุ
นี่เดี๋ยวจะขวาให้
ทุกข่อยกับว่ากล้าสร้างหลายที่เลยเจอยานเจ้าพ่อบ้าน
เจ้ามาสั่งซ้ำนี่ต่อ
สร้างซ้ำนี่ค่ะอย่าง
โอ้
คำว่า
ย
เจ้ามาแล้ว
นึกว่ามา
ขันเจ้ามาแล้วเมนูหน่อย
ทุกอย่างอย่างละหนึ่ง
ทุกอย่างอย่างละสอง
โอ้
หลายอย่างละหนึ่งหน่อยต้น
โอ้เจ้าของก็ปลอดใครว่ากินไงแต่ว่า
พอไม่บ้านทำ พอไม่บ้านทำก็เลยรู้
จริงๆมัน
นี่นี่เงินเบิดบ่อยากคือบ่เลี้ยง
ยำยำช้างน้อยหนูกินแล้วครับ
โอ้นี่จะตัวเลข
ฮะ
นี่จะตัวเลข
ไม่รู้เลย ใส่บ่ได้ ใส่อยากหัวเนาะ
ปรบมือนะครับวันนี้ญาติหนูจะเป็นคนจ่ายเงิน
ไปครับไอ้จะช็อตฟิวหลานหลายคอยบอกแล้วว่าจะช็อตฟิวหน่องหลายไว้มาแล้วนั่นดีหมูบอบอลนุ่มมากเขาเสียงดังต่อเลยค่ะ
อ่า ที่เนี่ยคือคนเบอร์ต่อหกล้าน
คนเบิงหลายบอค่ะ ดีใจน้ำหนูบอ
ดีใจอยู่แต่คนคือได้
เอาอ๋อบอดาดาเมนเดียว ดาเมนเดียว
เรียนบอ
ดาเมนเดียวค่ะสองเมนดิเออสองเมนครับ
ลบทิมเลยบอ
เอาอย่า อย่าบอกว่าไม่สักขาหนูให้ให้หนูเราคำเมนไงตรงกลางครับ